ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสเข้ามา นั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ ก่อนอื่นก็ต้อง กล่าวคำว่าก็คือยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่านะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะก็หากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไป ถ้าท่านดูแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ หรือว่ากดติดตามนะครับนะเพื่อเป็น เรียกว่า เข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะ เครื่องรางของครูบาอาจารย์ของเรานะครับแต่ว่า เข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของท่านนะ ก็อย่าลืมนะครับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้ว เมื่อท่านติดตรงไหนแล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่า เก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้เข้าเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะก็ ในทุกๆคำถามนะครับของท่านนั้น Nakarin มีดหมอก็ยินดีที่จะตอบให้ท่านนะครับในทุกๆคำถามเลยนะครับก็คือยกเว้น เพียงคำถามเดียวแล้วก็เพียงคำตอบเดียวที่ ได้ขออนุญาตนะครับก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของ เกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูแล้ว เหมือนว่าจะดีนะ แต่จริงๆเมื่อตอบไปแล้วมันก็เป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับก็เป็นนั้นว่า ไม่ อยากที่จะไปตอบนะครับนะก็เนื่องจากว่ามัน ตอบไปแล้วมันก็นอกจากไม่ดีแล้วนะครับยังไปทำลายความรู้สึกของ ของผู้คนด้วยว่ากันง่ายนะ และก็คนที่จะมาถูกทำลายก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ เวลาถามเข้ามาก็ต้องการเพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะครับนะ หากไปตอบเป็นอย่างอื่นก็จะไปเป็นปัญหาในอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเป็นอันว่า อย่าไปตอบเลยนะครับนะวิธีการที่ดีก็อยากให้แต่ละท่านเนี่ยก็คือเข้าไปค่อยๆศึกษานะครับนะค่อยๆเข้าไปเรียนรู้นะ ในเขาเรียกว่า เข้าไปเรียนรู้ในช่องทาง YouTube นะครับนะ พูดถึง YouTube เนี่ยก็ผมเห็นมีหลากหลายนะครับแล้วก็มีหลาก หลายท่านหลากหลายครูบาอาจารย์หน้าที่ เขาได้ทำนะครับนะผมก็ เห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับนะ ก็ต้องเลือกเอาสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะ ไปใช้งานนะครับนะ ก็อะไรที่มันเป็นคำขยะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันมีดีเราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกไปนะ การเข้ามาเยี่ยมชมก็ท่านเป็นผู้เลือกนะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับนะถ้าเกิดว่าท่าน มองแล้วมันไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกไปนะ หากท่านไหนที่กำลัง อยู่ในระหว่างมองหานะครับมีเทพศาสตราของหลวงพ่อเดิมอยู่นะ หรือว่าหลวงพ่ออื่นๆอยู่นะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ต้อง เลือกให้มั่นใจนะครับนะดูให้ดีๆว่ากันง่ายนะครับถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ตรงจริตถ้า ไม่ถูกชะตานะครับก็ไม่จำเป็นต้องเลือกไปนะท่านเป็นผู้เลือกนะครับนะจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้าง นั้นช่างหัวเขาแต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับประมาณนี้นะ ท่านเท่านั้นต้องเป็นผู้ที่เลือกนะครับนะ อ่าก็คือคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดอย่างไรได้หมดนั่นแหละแต่ถ้าพูดแล้วของมันไม่ใช่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ อ่าท่านต้องเป็นผู้เลือกจริงๆนะครับนะ ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกไปนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับนะ ใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่บางท่านก็บอกไม่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องของมุมมองนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ทุกท่านเนี่ยก็คือ เห็นเหมือนกันและคิดเหมือนกันแล้วก็ทำเหมือนกันได้นะครับนะอยู่ที่จริตของแต่ละท่านเท่านั้นเองนะ เอาละครับวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมา ให้ท่านได้ชมนะครับนะ มีดเล่มนี้ก็เป็นมีด อีกเล่มหนึ่งถือว่าเป็นมีดยุคต้นๆนะครับนะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ อ่านะครับก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้มีความยาวของใบอยู่ที่ ห้านิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ประมาณ เก้านิ้วสิบนิ้วประมาณนี้นะ รวมด้ามฝักนะครับแล้วก็จะมีมีดอื่นๆนะครับปากกา วางไว้ให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะนี่ก็นะเอาละนะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตนะครับก็จะหยิบเอา เป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้รับชมนี่นะ นี่นะครับเป็นนะ ถือว่าเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่ มีมนต์เสน่ห์ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับนะ ดูจากแหมรัดนะกันก็จะเป็นนะครับนะ เรียกว่านะครับนะ ดูกันนะครับดูกันหรือว่าแหมรัดนี่ก็จะเป็นเป็นหวายนะแหมรัดจะเป็นหวายนะครับส่วนกันก็จะเป็น อทองเหลืองผสมกับเงินนะเป็นทองเหลืองผสมกับเงินอันนี้ก็บ่งบอกถึงเรียกว่า มีดยุคต้นนะครับนะ เรียกว่า ถ้าเอาความสวยก็จะ อาจจะสู้มีดยุค กลางแล้วก็มีดยุคปลายไม่ได้นะ แต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าใช่เลยนะครับนะประมาณนี้มีดเล่มนี้นะ มีความงดงามมากนะครับมีความงดงามมากนะ ด้ามนะครับเป็น ด้ามไม้นะเป็นด้ามไม้นะครับแล้วก็ฝักไม้ นะครับที่สำคัญเป็นด้ามจำปีนะ เป็นด้ามจำปีก็ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะนี่ก็เรียกว่า เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะมีดเล่มนี้นะ พูดถึงในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่สามส่วนใหญ่ๆนะส่วนที่หนึ่งก็จะเรียกกันว่าฝักนี่แหละนะ ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ และส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะ อ่านะครับพูดถึงใบก็อยากจะ ซูมนะครับสุดเลยให้ท่านได้รับชมนะ มีดเล่มนี้นะครับจะเป็นนาคเกี้ยวนะหรือเรียกว่านาคสมพงษ์นะ เรียกว่านาคสมพงษ์นะครับ นี่ก็ ท่านลองชมดูนะครับเป็นนาคแบบโบราณนะ เป็นนาคแบบโบราณนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่า เป็น นาคแล้วมีอักขระนะครับนำแบบไหนอย่างไรก็คือ อยู่ในใบมีดเล่มนี้นะครับนะทีนี้เราพอเรา ดึงใบออกมาเราก็ต้องมาดูในส่วนของฝักนะครับนะภายในของฝักนะเมื่อสักครู่นี้ เราดูในส่วนของภายนอกนะครับของฝักก็ ดูแล้วก็ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะเก่ายิ่งกว่านี่นะ หวายรัดนะครับนะ แหมเป็นหวายนะครับนะรัดไว้สองช่วงนะก็เป็นแหม เป็นหวายที่เรียกว่าเก่านะครับมากเลยทีเดียวนะครับนะมีเล่มนี้มีอายุเป็นร้อยปีนะ มีอายุเป็นร้อยปีนะครับนะ ก็ไหนดูแล้วก็ดูกันแบบให้ ให้จะๆไปเลยนะครับนะดูให้จะๆไปเลยนี่นะก็นะครับนะเป็น แหมที่รัดเนี่ยเป็นหวายอยู่สองช่วงนะ นี่ครับก็ลองดูนะเอาละก็ผมจะ วางนะครับในส่วนของฝักเอาไว้นะครับที่นี่เราก็มาไล่ดูนะครับนะ ใบมีดนะครับนะเล่มนี้ก็ที่ดูแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็น เต็มไปด้วยอักขระนะ เดี๋ยวก็จะซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับมีดเล่มนี้ก็จะใบจะงดงามมากนะจะสวยงามมากนะ เรียกว่า แทบจะมองไม่เห็นในเรื่องของ คราบไคลหรือว่าสนิมเลยนะครับแต่ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ คือเน้นซูมนะโฟกัสให้ท่านอ่านนะครับนะรายละเอียดเกี่ยวกับ มีดเล่มนี้นะครับนะ เมื่อชมกันแล้วก็อยากจะ ให้ท่านชมนะครับ นะให้ชัดๆว่ากันง่ายนะ ให้คมให้เห็นแบบชัดๆเลยนะ นี่ครับที่ดูอยู่ก็จะเป็นในเรื่องของ นี่นะครับเป็นคราบไคลนะ นะเป็นคราบไคลที่ เรียกว่านะครับนะ มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนี่ก็นะครับ นะเป็น สำหรับมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดนาคเกี้ยวนะครับนะ ก็เราเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในตัวนาคนี้นะครับก็มีการตอกอักขระอะไรไว้บ้างนะครับนะสิ่งแรกเรามาดูจากเขาเรียกว่าหน้าแรกก่อนนะครับนะก็คือไล่ อีกด้าน ด้านนาคเกี้ยวก่อนว่ากันง่ายนะ ว่ามีอักขระที่ตอกอะไรไว้บ้างนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นตัวอุขนาดใหญ่นะ ตรงหน้านาคนะครับนะ มีอักขระตอกไว้ทั้งหมดสามตัวตอกว่ามะอาอุนะครับนะ ตัวมะอาอุก็หมายถึง คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นมหาอุดนะ เป็นมหาอุดนะครับก็สามารถที่จะไปใช้ เขาเรียกว่าเวลา ไปต่างสถานที่นะครับหรือว่าไปเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็คือพูดง่ายเป็น มหานิยมนะครับนะ จนถึงมหาอุดเลยทีเดียวนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ลองมาดูนะครับก็บนตัวนาคนะ ในตัวนาคเนี่ยก็จะมีอักขระทั้งหมดนะครับเท่าที่ผมดูแล้วก็มีทั้งหมดสิบหกตัวนะ นะครับนะมีทั้งหมดสิบหกตัวนะ เป็น ดูแล้วเป็นพระคาถาก็คือ พระเจ้าสิบหกพระองค์นะ นะครับพระเจ้าสิบหกพระองค์บนตัวนาคนะครับนะ จะถ้าเราจะอ่านต้องอ่านคำว่า นามานะอะนะครับนกนะกะกอนอะแล้วก็นะอะกะอังนะ จนถึงตัวสุดท้ายเลยนะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า นามพัทะนะครับที่ตอกเอาไว้บนตัวนาคนะ ก็คือเป็นธาตุสี่นะเป็นธาตุสี่ก็ เป็นตัวหนุนว่ากันง่ายนะครับให้เกิดความเข้มขลังให้เกิดความ เขาเรียกว่า แข็งแรงมากขึ้นว่ากันง่ายนะครับปกตินี่ เราจะท่องบทไหนก็แล้วแต่นะครับนะที่ อาจจะเป็นพระคาถาบท ไหนก็ตามนะครับนะอย่างเช่นถ้าเรา ท่องบทบทนี้นะครับนะนามานะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะครับเราก็ต้องต่อด้วยคำว่านามาพะทะเข้าไปนะ อ่าก็จะเป็นบทที่ อ่าเป็นธาตุหนุนนะครับหรือเรียกว่าธาตุสี่นะครับเป็น อ่าให้เกิดพลังนะครับนะพูดง่ายให้เกิดความเข้มขลังมากขึ้นประมาณนั้นนะ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่บนหน้านาคเนี่ยนะครับที่ตอกเอาไว้บน หน้านาคก็จะตอกคำว่าอรหังพุทโธก็หมายความว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ ไม่ว่าเราจะเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมี เขาเรียกว่า สิ่งที่เราเขาเรียกว่ามา เขาเรียกอะไรนะครับก็เรียกว่ามา ทำให้เรารู้สึกนะครับทำให้เรารู้สึกได้นะครับก็หมายความว่าแทนที่เราจะเดินทางไปจุดนั้นเราก็เปลี่ยน ใจไม่เดินทางประมาณนี้นะครับนะ เขาเรียกว่าเป็น เซนส์ที่ อาจจำเป็นต้องให้เรานะครับนะหรือ บางครั้งจำเป็นต้องไปเผชิญเนี่ยก็ จะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยได้ประมาณนี้นะ ที่สำคัญก็จะตอกคำว่าโตอุนะครับขนาดใหญ่เอาไว้ตรง ด้านหน้าพระปิตานะ เขาเรียกว่าล็อกทั้งท้ายนะครับนะทั้งปลายมีดแล้วก็โคนมีดนะครับนะตัวอุขนาดใหญ่ก็ล็อกเอาไว้นะครับส่วนพระปิตาก็ บ่งบอกชัดเจนนะครับนะบ่งบอกชัดเจนก็เป็นมหาอุดนะ อ่าก็ถือว่ามีดเล่มนี้ก็ครบถ้วนนะครับนะ อ่าถือว่าเป็นมีดที่ น่าใช้เลยทีเดียวนะครับส่วนสันมีดก็เรียกว่าหนาปึ๊กเลยนะ อ่าทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะตรงนี้ก็จะเป็นยันตีนะ อาจะเป็นยันตีก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นยันแปดทิศก็แล้วกันนะครับนะ ก็คือไม่มีอะไรที่จะมา ปองร้ายนะครับนะ คนคิดจะมากระทำย่ำยีอะไรต่างๆพวกนี้ก็ ไม่สามารถที่จะเข้ามานะครับนะแม้แต่คิดก็ไม่ได้แล้วว่ากันง่ายนะ ส่วนอักขระนะครับด้านนี้ก็เท่าที่ผมดูแล้วก็จะเป็น อิติปิโสเรือนเตี้ยนะ ก็หมายความว่าเขายกนะครับนะครูบาอาจารย์ได้ยกเอาบทอิติปิโสทั้งหมดนี่ก็คือมาย่อให้เหลือเพียงสองแถวอยู่ในใบมีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับนะ ก็บทบทนี้เขาเรียกเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยก็คือ เป็นบทอิติปิโสใหญ่นะครับทั้งหมดเอามาย่อให้เหลือเพียงนิดเดียวเท่านั้นถ้าเราจะอ่านก็ต้องอ่านคำว่า อิติปิโสวิเสเสอินะครับอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะ อันนี้ก็จะเป็น บทอิติปิโสทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นบทที่เป็นมงคลยิ่งต้องบอกอย่างนั้นนะ ก็เราจะไป ทำบุญที่ไหนนะครับหรือจะเป็นงานมงคลต่างๆก็จะใช้บทก็คืออิติปิโสนำหน้าก่อนเลยนะครับนะเพราะเป็นบทที่ ปราบนะครับพวกสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะ คือสิ่งที่ไม่เป็นมงคลว่ากันง่ายนะครับจะขจัดปัดเป่านะครับนะออกไปทั้งหมดว่ากันง่ายนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเดินทางไปไหนมาไหนถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าพกพามีดนะครับนะเล่มนี้ติดตัวไปนี่ก็ จะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะมีแต่คนเมตตานะมีแต่คนรักคนชอบคนเมตตาว่ากันง่ายนะ คนเราไม่ว่าจะเดินทางไปไหนถ้ามีคนรักคนชอบสักอย่างนะครับนะก็ถือว่าจบแล้วล่ะนะ ไม่ต้องไปใช้บทคาถาอะไรแล้วล่ะนะ ถ้าเขารักแล้วเนี่ยก็มันไม่มีใครหรอกนะครับที่จะมาคิดทำลายเรา ว่ากันง่ายนะ ยกเว้นว่าไปไหนมีแต่คนเกลียดคนไม่ชอบขี้หน้าคนนะครับอย่างนั้นก็ต้องระวังนิดหน่อยนะ นะครับแต่ถ้าเรา มีสิ่งเหล่านี้นะครับนะเขาเรียกว่ามี ของดีไปนะก็ไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนรักคนชอบคนเมตตานะ อ่าก็มีแต่คนต้อนรับเราเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบแปดกับสี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านดูแล้วเห็นว่านะครับนะในแต่ละคลิปในตินโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ก็เป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะ อ่าก็คือเข้ามาช่วยกันก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ